สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทุกคนเล่น แมพ Straight Night วงเล็บเปิดเส้นตรงยามค่ำคืนวงเล็บปิดกัน ทุกคนบางคนคงไม่รู้ว่านี่ map อะไร อันนี้คือหน้าตาของ map ทุกคนพอรู้จักกันหรือยัง ถ้ายังเราจะอธิบายมันคือเกมแนตักที่เสียของคนไทย วิธีการเล่นก็คือให้เราสังเกตสิ่งรอบตัวและขับรถไปด้วย ถ้ามีสิ่งแปลกๆให้เราขับรถไปตรงศาลม้าลายนั่นเอง แต่ถ้าไม่สิ่งแปลกๆให้ไปทางปกติ นั้นไปกันเลย ดูก็รู้ว่าเจ้าของแมปคือคนอะไร ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนเกมจริงเลยแต่เป็นในฉบับ Roblox เปิดวิทยุเปิดไฟได้ นั้นไปเริ่มกันเลยเพ่มีป้ายบางสักนะตรงนี้ ตรงนี้มีศาลาสีเขียว ตรงนี้ก็มีต้นกล้วยและปราสาทอ๋อ มีแค่นี้ให้เราสังเกตถ้าอยากได้สังเกตเย่ไปไปเล่นเกมจริงนา ถึงแยกแล้วถ้ามีบางอย่างแปลกไปให้เลี้ยวขวาถ้าถูกจะเป็นตีหนึ่งอันนี้เราถูกและเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจ็ดโมงนะ อันนี้เราเจอคุณปู่เราต้องไปที่ศาลม้าลายแล้วเพราะมีสิ่งแปลกๆถึงแล้วและเลี้ยวขวาเลยเกือบตกปีสองแล้วแสดงว่าถูกต้องและเล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ่งผิดปกติตายเพราะขับรถตกทางอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย